สวัสดีครับผมเพชรประภาพร ลูกใหญ่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สวัสดีครับ
ก็ที่เดิม
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ก็พี่สิทธิชัยพี่วันวิเศษแล้วก็หนึ่งสยาม
เพื่อ ก็เพื่อนพี่เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ 17ครับ
สูงเท่าไหร่
174
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ประมาณ54ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันเดชภานุนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมันต่อยเขายัง
ครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยเข่าแทงเจ็บครับ
วันนี้มาเจอเขาเลยวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็รอดูบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะแล้วแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เทียว
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่ช่อง7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ยอดบัวงามเมื่อกี้มันถึงครับ
ไป ว่างวันนั้น
เสมอครับ
เสมอมาเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
112ครับ
112วันนี้ต่อย111เนาะ
ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
เกินจุดสองครับ
จุดสองนี่เดี๋ยวอีกนิดเดียว
ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปชั่งใหม่อีกทีเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณ4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
80แล้วครับ
คนจังหวัด
กาญจนบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ